สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะเรามากับด่านใหม่กันนะฮะ ก็บอกได้เลยว่า โอ้ โหดครับโหดโหดโหดมากเลย อ่า เนื่องจากผมเป็นคนขับเฮลิคอปเตอร์ที่ขับไม่ค่อยเก่งนะฮะ อ๋อผมจึงต้องใช้การ โดดเข้าช่วยนะฮะ เราขับกันมาจะถึงซีอยู่แล้ว อ่ะโดดเลยแล้วกัน <laughs> โอ้ my god ซีได้นะฮะแต่ว่า B อ่ะเราบินผ่านมาแล้วอ่ะ ผมผิดหวัง กับ skill การขับ เฮลิคอปเตอร์ของผมอะ ด่านนี้นะฮะมันก็จะมีให้เปิดสะพานอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็มีรถถังมีเฮลิคอปเตอร์นะฮะ ที่สำคัญด่านนี้ก็คือเป็นเอ่อภูมิศาสตร์แบบมีเรือฝั่งซ้ายนะฮะแล้วก็เป็นแผ่นดินฝั่งขวา ซึ่งผมว่ามันดูโอเคมาก เพื่อนจ๋า วันนี้นะฮะที่ผมมารีวิวด่านใหม่ของ Polybattle นะฮะ ตรงนี้มันต้องมีการเปิดสะพานนะฝั่งซ้ายนะฮะลูกศร ปึ๊บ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  รถถังดูท่าจะหนักแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เราคุยกันได้ใช่ไหม เราคุยกันได้สิ คุยกันได้ สวัสดีเพื่อนสวัสดี ผมอยากลงไปจัดการมันมากเลย เดี๋ยวนะฮะ เขาคงติดตายไปแล้วมั้ง ด่านนี้ต้องระวังนะฮะตอนเราออกอ่ะ เราจะติดเรือหรือว่าติดรถถังอะไรอย่างนี้ได้ ผมไม่รู้ว่าเป็นด่านนี้ด่านเดียวไหมนะแต่ว่าผมว่ามันเป็นนะ เราเว้นระยะไว้สักประมาณตรงนี้ก็พอแล้วเราก็ยิงเข้าไป นั่นแหละ เดี๋ยว ได้ไงวะ เอาล่ะทุกคน อ่ะ ยิงสู้กับไอ้หนุ่มนี่ อืม คนมันเยอะมาก เอาละครับทุกคนเรากลับมาแล้วนะฮะกับด่านใหม่ ที่ดีนะฮะเราก็จะสังเกตได้ว่ามันก็จะเป็นเอ่อเรือแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์จอดได้ด้วย แล้วก็วิธีการที่เราจะไปถึงเรือลำนั้นก็คือ เราต้องใช้เรือรบลำสีเขียวนะครับ ซึ่งลำนี้เหมือนเกยตื้นแล้วก็จมหายไปในพริบตาแล้ว เอ่ออีกทางหนึ่งก็คือว่ายน้ำไปหรือไม่ก็เรือครับ
ยิงดิขอหน่อยนะ
ชาลีบนสุด
โอเคค่ะ
เอาล่ะนะฮะผมมีคุณวิทย์มาช่วยแล้วนะฮะคุณวิทย์จะมาช่วยเรา ผมว่าผมขับเรือไปไปชิดฝั่งดีเลยดีกว่า หรือเราควรรวมไอ้นี่ก่อน A ก่อนแต่ผมมาถึงแล้วอะ ขอจิกเรือไปเลย ยี่ห้า อันนี้นะฮะเราก็ต้องไต่เชือกขึ้นไปนะฮะซึ่งการไต่เชือกก็อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อย
ผมแล้ว
เรียบร้อย เกิดกับผมได้ไหม
ได้ได้
เยี่ยมเลยคุณวิทย์ เรามาเคลียร์กันก่อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ มีขู่ด้วยมีขู่มีขู่ ไอ้โนมไอ้โนมมามามาเรามาเคลียร์กันอือหือมาเคลียร์กันไอ้โนม
อุ้ยสไปเดอร์แมนว่ะ
ถึงไหมไม่รู้ โอเค น้ำตรงนี้ค่อนข้างลึก
พี่ผมตายผมตายอย่าอย่าเพิ่งลงมา
เกิดกับผมได้ปะ
มีคน นะเดี๋ยวผมไปล้างแค้นมัน
ได้ไหม เออเกิดกัน ขึ้นเรือขึ้นเรือ เรียบร้อย โอ้ยเกือบตายคุณเกือบตาย
เรือลำนี้ขับไป
ขับได้ขับได้ มา
เทียบชายฝั่งเทียบชายฝั่ง เทียบชายฝั่งขึ้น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 
จุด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 
ขึ้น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 
โอ้ my god มันดักฆ่า มันดักฆ่าผมว่าเราต้องหาเฮลิคอปเตอร์ใหม่ลองไปที่ A ดู
ว่าได้เลยเดี๋ยวนี้
เราเจอแล้ว เราเจอเฮลิคอปเตอร์ครับขับเลยให้คุณขับ ไปเที่ยวกันเถอะโดยรวมนะแมปมันก็จะประมาณนี้อ่ามีสะพานเปิดปิดได้ถ้าเราจะขับเรือก็แค่เปิดสะพานนะครับ
ความจริงรถถังลอยน้ำได้นะ
โอ้รถถังลอยน้ำได้ครับมหัศจรรย์
ลองดูไหม อืม
โอเคผมไปลองให้ อืม เมื่อกี้ผมเหมือนเจอใคร เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นหนุ่มใจเย็น สงสัยพี่แกไม่แม่นเหรอ เอาวะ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  ได้มีคนช่วยนะฮะ ไม่งั้นผมคงตายไปแล้ว
เกิด
โอเค ประมาณนี้ผมว่าแมปนี้ก็โอเคนะฮะ <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ